สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 14 เมษายน 2024 นะครับ ฉลองสงกรานต์ไป พอเขาเรียกว่าอะไรเต็ม steam เลยเนาะวันที่ 13 ก็ไหว้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ แอดก็ ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เติมเต็มให้กับชีวิตและพร้อมที่กลับไปสู้ใหม่นะครับ ก็ระมัดระวังเรื่อง อุบัติเหตุนะครับ ก็ เมื่อคืน ญาติแอดคนหนึ่งก็โดนรถชนก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็นั่นคือ สิ่งที่ ไม่ควรประมาทนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องเข้าราวกันน้อยหนึ่ง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ฮะไม่ได้หยุดตามวันสงกรานต์ของ ประเทศเราเนาะก็เขาก็เตะของเขาเราก็ ชมเหมือนเดิม เมื่อคืนนี้มีทั้งหมด 6 คู่นะครับนิวคาสเซิลนะครับคู่แรกโอ้เปิดบ้านถล่มสเปอร์แอดว่าแล้วถูกคู่อย่างเงี้ยสเปอร์ ต้านไม่อยู่ครับไปเยือนนิวคาสเซิลต้านไม่อยู่แพ้ไป4-0 เดี๋ยวแอดต้องไปเช็คก่อนว่าอีซักยิงกี่ลูกนะครับ จริงๆแอดชอบมากเลย อยากได้ตัวนี้มากเลยอีซัก จังหวะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าขอสักหน่อยหนึ่งก็เป็นประตูแล้ว ทำให้นิวคาสเซิลนะครับตอนนี้กระโดดขึ้นมาเป็นลำดับที่ 6 แซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้วด้วยประตูผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่านะครับ แข่ง 32 ชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ 12 นะครับ มีอยู่ 50 แต้ม แต่ตามหลังสเปอร์อยู่ค่อนข้างยาวไกลอยู่ครับ 10 แต้มนะครับ สถิติ 5 นัดหลังเนี่ย ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โอ้สถิติดีมากเลยครับ ของนิวคาสเซิลนะครับ มาดูสเปอร์นะครับ ที่โดนถล่มไป 4-0 <coughs> ก็ยังอยู่ที่ 5 อยู่ลำดับที่ 5 อยู่ยังเหนียวแน่นอยู่เพราะว่าผลต่างมันเยอะครับคะแนนผลต่างเยอะมากเลยกับที่ 6 แข่ง 32 ชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 8 นะครับ มีอยู่ 60 แต้ม ก็สถิติ 5 นัดหลังนี่ก็ค่อนข้างจะ เวเวไปทางอะไรจะดิ่งๆลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ นี่คือ 5 นัดหลังล่าสุดนะฮะ ก็ตามหลังแอสตันวิลล่าด้วยผลต่างลูกได้เสียอยู่แค่ลูกเดียวนะครับ บี้กันไปบี้กันมานะฮะ สองทีมนี้ คู่ต่อไปนะครับเบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็โทมัสแฟรงก์ก็พาลูกทีมเก็บ 3 แต้มในบ้านได้ สกอร์2-0นะครับ ทำให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ขึ้นมาอยู่ลำดับที่ 14 ของตารางน่าจะพลาดเอ้ยน่าจะรอดนะน่าจะรอด แข่ง 33 ชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 17 มีอยู่ 32 แต้มนะครับ ตามหลัง ฟูแล่มอยู่ 7 แต้มนะครับ เอาตรงไล่ทันนะครับเนี่ย สถิติ 5 นัดหลังก็พอได้ครับพอใช้แอดถือว่าพอใช้เสมอ 3 ชนะ 1 แพ้ 1 นะครับ อยู่ลำดับที่ 14 ของตารางนะครับ มาดูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็จมบ๊วยเหมือนเดิมนะครับคงผู้บริหารคงเตรียมแผน2แล้วแหละเตรียมงบประมาณอะไรแผน2นะว่าจะใช้เท่าไหร่อะไรยังไงฮะ ก็ทีมเล็กครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเอาอยู่อย่างเงี้ยแหละ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แข่ง32ชนะ3เสมอ7แพ้22มีอยู่16แต้มนะครับ สถิติ5นัดหลังเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะครับ ก็ เสมอ3แพ้2นะครับ เสมอ3แพ้2ก็ค่อนข้างจะ ใช่ครับเสมอ3แพ้2ขออภัยครับ ก็อยู่ลำดับที่20เหมือนเดิมครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คู่ต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับลูตันทาวน์นะครับ ก็ถล่มด้วย สกอร์ซัดไม่ยั้งครับ5-1ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นำโด่งเป็นจ่าฝูงแล้วเปลี่ยนมืออีกแล้วเปลี่ยนจากอาร์เซนอลเป็นแมนซีแล้ว ถ้า <coughs> ให้ลิเวอร์พูลนี่ที่จะแข่งคืนนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีคืนนี้ไม่น่าพลาดนะครับคริสตัลพาเลซเนี่ย <laughs> แมนซีแข่ง32ชนะ22เสมอ7แพ้3นะครับ มีอยู่73คะแนนนะครับนำอยู่ลำดับที่1ครับด้วยสถิติ5นัดหลังเนี่ยชนะ3เสมอ2นะครับ อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยตามอยู่2แต้มนะครับ ก็ว่าด้วย สถิติยังว่ากันอีก 7-8 แมตช์ ยังว่า6แมตช์มั้ง6แมตช์ ส่วน ลูตันทาวน์ ก็อยู่ลำดับที่3จากบ๊วยนะครับอยู่ในโซนตกชั้นนะฟอเรสต์ สกิดขึ้นไป1แต้มแล้วก็ยังไม่พ้นนะครับยังไม่พ้นพวกเอเวอร์ตันพวกฟอเรสต์นี่ยังไม่พ้น ลูตันทาวน์แข่ง33ชนะ6เสมอ7แพ้20มีอยู่25คะแนนนะครับสถิติ5นัดหลังนี่ก็คือชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับ อยู่ลำดับที่18ของตารางโซนตกชั้นเลย คู่ต่อไปนะครับ Nottingham Forest ต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับ Forest เนี่ย เพิ่มมา1แต้มนะครับ หลังจากเสมอกับวูฟเนี่ยก็แข่ง33ชนะ7เสมอ9แพ้17มีอยู่26แต้มลำดับที่17ของตารางนะครับ อยู่เหนือลูตันอยู่1แต้มและตามเอเวอร์ตันอยู่1แต้ม สถิติ5นัดหลังนี่ก็คือ เสมอ3แพ้1แล้วก็ชนะ1นะครับ ส่วน วูฟแฮมตันนี่ก็ยังอยู่กลางตารางนะครับหลังจากที่เสมอก็อยู่ลำดับที่11นะ10 11เอาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็แข่ง32ชนะ12เสมอ7แพ้13มีอยู่43แต้มนะครับอยู่ลำดับที่11ของตารางด้วยสถิติ5นัดหลังเนี่ยชนะแค่1นะครับเสมอ2แพ้2นะครับ ตามหลังไบรตันอยู่1แต้มนะครับตามหลังไบรตันและเชลซีอยู่1แต้มนะครับเอาอยู่อย่างเงี้ยแหละฮะไอ้วูฟ คู่ต่อไปนะครับเบิร์นลี่ต้อนรับการมาเยือนของไบรตันโอ้ทำเสียของนะครับไบรตัน เพราะว่าเบิร์นลี่เนี่ยอยู่รองบ๊วยแข่ง33ชนะ4เสมอ8แพ้21มีอยู่20แต้มนะครับอยู่ลำดับที่19ของตารางรองบ๊วย ก็ ไล่ลูตันอยู่4แต้มอยู่เหนือเชฟฟิลด์อยู่4แต้มนะ20แต้มนะครับแต่สถิติ5นัดหลังนี่คือเสมอ3แพ้1ชนะ1นะชนะนานมาแล้วแหละ ก็ไบรตันนะครับไบรตันเนี่ยอยู่ลำดับที่10ของตารางนะครับ แข่ง32ชนะ11เสมอ11แพ้10มีอยู่44แต้มนะครับ ตามหลังเชลซีด้วยประตูลูกได้เสียอยู่1แต้มนะครับ44เท่ากันนะครับสกอร์ผลต่างอยู่1ประตูนะครับสกอร์เนี่ย ตามหลังอยู่1ประตูแต่ว่าแต้มเนี่ยเท่ากันนะครับ44แต้มแล้วตามหลังเวสต์แฮมนะครับอีก4คะแนน สถิติ5นัดหลังเนี่ย แพ้2เสมอ2แล้วก็ชนะ1นะครับของไบรตันลำดับที่10ของตารางนะครับ คู่ต่อไปนะบอร์นมัธ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บอร์นมัธจริงๆสถิติดีมากนะครับก็ไม่แปลกใจนะที่สามารถเก็บแต้ม จากทีมใหญ่ได้ ด้วย สถิติ5นัดหลังเนี่ยดีมากเลยครับ ก็ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ชนะมาลวดเขียว เขียวอ่อนๆนี่โอ้โหแบบน่าดูชมเลยครับมี42แต้มนะครับแข่ง32ชนะ11เสมอ9แพ้12นะครับอยู่ลำดับที่12ของตารางตามหลังวูฟอยู่1แต้มนะครับ แล้วก็ตามหลังไบรตันอยู่2แต้ม ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หล่นมาอยู่ที่7นะครับจากอันดับที่6หล่นมาที่7ด้วยผลต่างลูกได้เสียเนี่ย18 ประตูมันครับต่างกันนะครับตามหลังนิวคาสเซิลอยู่18 ประตูแต่ว่าแต้มเนี่ยเท่ากันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง32ชนะ15เสมอ6แพ้12นะครับอยู่ลำดับที่7ของตาราง ด้วยสถิติ5นัดหลังล่าสุดเนี่ยเสมอ3แพ้1ชนะ1นะครับ นะครับคืนนี้นะครับคืนนี้ ลิเวอร์พูล 2 ทุ่มเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นต้องเก็บ3แต้มนะเพื่อขึ้นจ่าฝูงนะครับ แต่ต้องไปดูอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าเนี่ยว่าจะว่ายังไงคืนนี้โอ้คืนนี้คู่เอกมากเลยครับ ก็สรุปนะครับคืนนี้ 20 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยลิเวอร์พูลพบกับไบรตัน เวสต์แฮมพบกับฟูแล่มนะครับ คู่ 4 ทุ่มครึ่งก็อาร์เซนอล พบกับแอสตันวิลล่านี่คู่นี้ติดตามเลยครับส่วนวันพรุ่งนี้ตี 2ตรงกับวันอังคารนะครับ เชลซีนะครับต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันนะครับ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์นะครับ แอดใส่สกอร์เขาเรียกว่าอะไรผลการแข่งขันสรุปผลการแข่งขันประจำวันไว้อยู่ท้ายคลิปนะครับ cover ด้วยดนตรีนิดๆ1 นาทีนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ